ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC เกษตรกรทุกท่านนะครับร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย มื้อนี้พามาชม อีกแล้วครับมื้อนี้มาลงสต็อกไว้ให้พี่ให้น้องอีกแล้วอยู่โกดัง นะครับ หนึ่งพ่วงนะครับเอามาสต็อกให้พี่ให้น้องแล้วของเก่าก็มีของใหม่ก็มาเติมเรื่อยๆนะครับเพื่อบ่ให้ขาดโกดังเอาไว้บริการพี่บริการน้อง คือเก่านะครับฮอดยามที่ใช้แล้ว ของจั่งมีส่งพี่น้องตลอดนะครับ พามาชมมื้อนี้เป็นรถรับจ้างนะครับ รถรับจ้างขนส่งนะครับของเอกชนนะครับ พุ่นละครับมาจาก ทั้งพี่น้องทั้งภาคใต้พุ่นละครับรถขนส่ง มาส่งให้ร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับเดินทางขึ้นมาคนขับบอกว่าท่านเลยนอนอยู่ เดินทางมาแล้ว 1,800 กระสอบนะครับ มาชม ผู้ใดเข้ามาชมนะครับฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกด Subscribe ให้ นะครับ ตอนนี้พนักงานกำลัง เก็บผ้าใบนะครับเตรียมลง นะครับส่วนบ่าวชายมันก็นั่งเล่นโทรศัพท์คือเก่าครับ <laughs> มันก็นั่งเล่นโทรศัพท์คือเก่า จักหน่อยเอามาเบิ่งนะครับสิดำลง อันนี้กระบะ250กระสอบนะครับไปส่งพี่น้องทั้ง วาปีปทุมนะครับมหาสารคาม รอ คนขับเพิ่นเก็บผ้าใบนะครับเฮากะ มาเว้าเรื่องราคาขี้ไก่กันนะครับมื้อนี้ เดือนธันวาคมนะครับขี้ไก่แกบก็เริ่ม ขยับราคาสูงขึ้นแล้วครับตอนนี้อยู่หน้าฟาร์มของเฮากะ 18-19 บาทแล้วนะครับก่อนปีใหม่ นะครับ เหลือบ่อีกบ่กี่มื้อก็หยุดสิ้นปีนะครับรถขนส่งทางร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับจะหยุดขนส่ง กันอยู่วันที่27ธันวาคม นะครับ26 27หยุดพี่น้องอยากใส่ช่วงปีใหม่ก็ ต้องเอาอยู่โกดังนะครับ อยู่โกดัง นี่ครับราคาส่งรถพ่วงนะครับเป็นพ่วงนะครับในเขตพื้นที่ภาคอีสานนะครับร้อยแก่นสาฬสินธุ์อยู่26บาทนะครับ พี่น้องทางเขต ติดชายแดนนะครับฝั่งโขง นะครับ ก็อยู่กระสอบละ26 27บาทประมาณนี้นะครับพี่น้องทาง อุบล นะครับอุบลก็26บาทก็ได้อยู่ครับช่วงนี้นะครับพี่น้องทางบึงกาฬก็26 27บาทก็ได้อยู่ช่วงนี้นะครับ บ่าวชายมันเป็นเวียกเป็นงานเนี่ยมันกวาดรถพู้นน่ะกวาดถาดๆเห็นกล้องบ่ได้เลย <laughs> เห็นกล้องบ่ได้มันกวาดใส่รถ <laughs> อ่ะผู้ใดอยากได้ก็ ติดต่อกันเข้ามาครับเบอร์โทรนะครับ 0973257575 นะครับ ขี่ไก่แกบร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยรับรองคุณภาพ ของแท้แน่นอนนะครับ ตรงปกบ่จกตาเพิ่นว่า ขี่ไก่งามๆแน่นอนเดี๋ยวสิพาชมนะครับดำลง ของบ่ดีแกบหลาย ร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย บ่เอาไปขายให้พี่ให้น้องนะครับ บ่ให้เสียชื่อเสียงแน่นอนเอาไปลงให้แล้วกระสอบใหญ่กระสอบเต็มนะครับรับประกันคุณภาพทุกกระสอบแตกขาดเสียหายรับประกันนะครับเคลมให้คือเก่าครับ บ่ทิ่มบ่ปะลูกค้านะครับ ผู้ใดสนจิตสนใจก็ติดต่อเข้ามาทางเพจก็ได้นะครับสอบถามกันเข้ามาก็ได้นะครับ คลิปนี้ ก็สิยาวแหน่ครับ เพราะว่าส่งให้พี่ให้น้องนะครับ EP 1นะครับ แล้วก็มี 2-3 EP นะครับคลิปนี้ สิถ่ายทำการลงขี้ไก่แกบอยู่โกดังรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยให้พี่ให้น้อง ชมนะครับ